หรือจะเอาเครื่องหัวใส่
กราบสวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาถึงหัวเมืองกรุงเทพแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ บอกเลยว่าครั้งนี้ก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องเฟิร์นหน่อยค่ะนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมาร้านอาหารนะคะ เกาหลีค่ะ นะคะ เกาหลีนะคะ อย่าเกาหลีอื่นนะคะ เกาหลีค่ะนะคะ อยู่ที่ทองหล่อซอย6ค่ะ ทุกคนค่ะณเวลานี้อยู่ที่ทองหล่อซอย6นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาทานอาหารเกาหลีแม่เอ้ยบานชั้น ทุกคน กินเดี๋ยวว่ามันถอดอย่าเทนี่ทุกคนโหลมาให้ว่ากินอร่อยนะอร่อย ไก่ทอดซอสกระเทียม ทุกคนโต๊ะโบกี ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่เขาเรียกพลือเนี่ยนี่
จาจำยอน
อะไรนะ
จาจำยอน
จาจำยอนทุกคนแล่แต่แม่โอ้ยใส่มาเป็นเนียงพนีที่เดียวนะคะ จาจำยอน ทุกคนเล่นะคะ นี่ค่ะ
กิมจิจอน
กิมจิจอน ดูค่ะ กิมจิจอน ทุกคนแล่นะ แล่ ร้อยไม่ร้อยก็แล่นะคะ โอ้ยร้อยว่าคนเร็วเร็วๆช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเร็วๆแล่นะคะหาโดย
ออกกระดิ่ง เร็วๆเลย
กินมันกับไข่ทอดบ้านเราเลยทุกคนโอ้ นะเดี๋ยวชื่อไม่แล่หาโดยแม่เอ้ยบอกฉันว่ากิมจิจอนแต่ฉันแล่มันกับไข่ทอดบ้านเราไข่ทอดส่งเครื่องนะทุกคนฮาโรยเอาไข่เป็ดมาทอดกูก็ได้ปะนี่แหละ นะคะแน่ๆ กิมจิจอนเขาว่าเจอเกาหลีว่ากิมจิจอนแต่กูบอกเลยนะคะ บ้านกูเขาเรียกไข่ทอดจ้ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ไปค่ะ มาเร็วๆเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กัน เจอเกาหลี มาค่ะ มาค่ะ วันนี้ยองบังลีนะคะ วันนี้ยองบังลีพามาทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ว้า
นะคะ ออกมาประทานอาหารเกาหลีอร่อยกูไปออกญี่ปุ่นลาทุกคนเถอะ
เกาหลีแล้ว อร่อย
นะคะสุดเกาหลีขนาดนี้แต่ว่าหน้าไม่ให้ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ น้องเฟิร์นนะคะ หรือว่ายองบังลีค่ะ ภาษาเกาหลีนะคะ มาจากกรุงโซลทุกคนเด้อพามากิน ร้านอาหารเกาหลีจูรีนะคะ
ชูรี่
จูรี่นะคะโรยกูไปออกจูรี่หนูจูรี่นะคะ อยู่ที่
มึงอ่าน ทองหล่อซอย6
แชร์ดิเดี๋ยว
แชร์แล้วแชร์แล้ว
อยู่ที่นะคะ
ทองหล่อซอย6
ซอย 6ทองหล่อนะคะหรือว่าทองหล่อซอย 6ค่ะทุกคน แน่จ้ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
คิมบับ
เจอว่าคิมบับนะโรยแล่มันเจอไอ้นั้นเลยค่ะคิมบับค่ะทุกคนคะบ้านกูแล่มันกะ ข้าวต้มมัดเดี๋ยวทุกคน
เออ
ขอคำสุภาพด้วยค่ะนะคะ
อ่านเม้นต์เลยแม่
ขอคำสุภาพด้วยค่ะ
แม่เขาบอกว่าซอยจุ
ฮะ
เขาบอกว่าซอยจุ
ซอยจู
ต่อจุ๊บมาเลยค่ะ
อันยองหน่อยแม่ อันยองอาเซโย
อันยองอาเซโยค่ะ อันยองอาเซโยค่ะ
มีคนบอกว่าซอยจุ
อันยองบางชาติ บางชาติไม่มีค่ะมีน้องเฟิร์น
เป็นน้องเฟิร์น
สาวญี่ปุ่นแหละ สาวเกาหลีไม่ใช่ญี่ปุ่น
เขาบอกว่า
239ท่านแล้วค่ะคามาเร็วโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ เขาบอกว่า
ซูชิกับเหนียวห่อกล้วยอะไรอร่อยกว่า ซูชิสิ
อันยองบางชาติ
ชื่อบีบีบอกว่านะคะ อันยองพยาบาลสาวพันปี มึงผักก่อน1,000 ปีนั่นของกู28อย่า
อร่อย
ฮัลโหล ไหนน้ำแข็งอ่ะ
แม่เขาบอกว่าแม่โอป้ามาก
โอป้าพักก่อนจ้ะตอนนี้กำลังโอใจอยู่ค่ะ โอเคนะคะ ญี่ปุ่นแต่ใส่ชุดเกาหลีงง ไม่ต้องงงกูน่ะพูดผิด เกาหลีวันนี้นี่เกาหลีมึงในนาก็เกาหลีต้นตาก็เกาหลีต้นตาก็เกาหลี นะคะ
อร่อย
แล้วก็ตอนนี้เราไม่เปลี่ยนเป็นอะไรยองมังลีค่ะ นะคะแล้วก็มาค่ะถ้วยนี้ค่ะทุกคน นะคะ โต๊ะอะไรนะ
ตกบกกี
โต๊ะโบกี
อันนี้อร่อย
นะคะมากินโต๊ะโบกีค่ะ
ขอเบียร์เบียร์ให้พี่เขาหน่อยเอาเบียร์เอาเบียร์
นี่ค่ะโต๊ะโบกี
เอาเบียร์เอาไฮเนเก้นก็ได้
270 กว่าคนกลับสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กัน มีบังกีไหมมูซูบุเกะมา มูซูบุเกะพักก่อนจ้ะ ตอนนี้กูเป็นเกาหลีมึงดูสถานการณ์ด้วย นะคะ มึงดูสถานการณ์ด้วยค่ะ นะคะ200 กว่าคนกับ
เขาบอก
อันยองค่ะ100 ไมล์100ค่ะไม่ต้องใช้พี่ชาดมันนะคะพี่ชาดไม่มีค่ะ โต๊ะโบกีคือปังอ่ะทุกคน
แม่เขาบอกว่าขอที่อยู่หน่อยจะส่งดิวโดไปให้
ส่งอะไรนะ
ดิวโด
ทักไปทาง Facebook ต่อไม่เปล่ามึงส่งมาให้จริงค่ะดิวโดกูจะนั้นเลยค่ะดิวโดคือ <laughs> ได้ค่ะคืนนี้กูจะดิวโดกับมึงก่อน300 คนแล้วค่ะ
กดกระดิ่งกัน
3 คนแล้วค่ะ300 คนแล้วค่ะมาแล้ว
เอากระดิ่งพัง เอา
ฮัลโหลแม่เอ้ยกระดิ่งบ้าง โอ้โห
แม่มันเหมือน
ฮัลโหลคือ นะคะก่อนจะว่านอนรุดตกคนเด้อฮัลโหลกระดิ่งกู ฮัลโหล เอาช่วยแต่งหน่อย
แม่เขาถามว่าเกาหลีกี่โมงแล้ว
อะไรนะ
คือกี่โมงแล้วตอนนี้
เกาหลีกี่โมงแล้วเนี่ย
เกาหลีกี่โมงเกาหลีทุกชั่วโมงค่ะต่อไปนี้อ่ะ อู้328เดี๋ยวก่อนแช่ไปหน่องก่อนแช่ไปก่อนแช่ไป
เลิศ เลิศเลิศเลิศ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นะคะโต๊ะโบกีค่ะ น้อยละของพวกเธอใส่ไม่กินกันล่ะเปรี้ยวใส่ไม่เอามัน ในถ้วยใน
นี่เอามี
จานล่ะ
นี่ไงนี่ไง
เอาจานมาแล้วแม่
กินสิ นี่ค่ะโต๊ะโบกีนะคะ แปลว่าอะไรโต๊ะโบกีนี้
เป็นแป้งเกาหลีแม่ มันใส่แล้ว
โต๊ะโบกีค่ะ มันพี่จีนะรถไม่ผือค่ะ นะคะ กูว่านะคะมาจากเมืองนะคะมาจากเมืองเกาหลีค่ะเมืองโซ่ค่ะมึงดูก่อนค่ะ
เลิศ
พี่จีนพี่ไรค่ะ นะคะพักก่อนเรื่องบูลลี่กูค่ะตอนนี้กูบอกเลยว่า ให้มาร่วมกันกินค่ะนะคะ ร้านอาหาร
เบียร์ไหม
เกาหลีนะคะชูรี่นะคะ
เอาสองแก้ว
ซอย 6ทองหล่อค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะความปังค่ะ ฮัลโหล
แม่เขาบอกว่าคิ้วสวยนะ
แนมนายอยากเป็นเกาหลี
ขยับ
วินหน่อยโอน20มาตาใจกูวินอะไรอีกล่ะวินของบ้าเหรอ ฮะ วินของบ้าเหรอ
ไม่เอาใส่
301กับถึงพันข่าวขึ้น เมืองโซแต่ตอนนี้ จิงโซจิงโซไม่มีค่ะ สวยมากน้องอัญชลีบอกว่าสวยมาก อร่อยไหมอร่อยค่ะเอาเกาหลีใต้ ดาราสาวขอบคุณค่ะ กูฝากบอกไว้เลยนะคะจะพิมพ์อะไรให้เกียรติสถานที่ด้วยค่ะนะคะ ดูสถานที่ดูร้านเขาด้วยค่ะร้านเขาเลอค่าค่ะ มึงจะมาปั่นป่วนไม่ได้แต่อีดอกทอง ทำอะไรคะบักเฟิร์น ไม่ค่ะอูน้องเฟิร์นค่ะไม่มีบักค่ะนะคะ
เขาบอกว่า
ไม่มี เขาบอกว่าอะไร
เมือง ไม่ใช่เมืองโซเมืองโส ยโสธร
เมืองโสที่ไหนล่ะเมืองโสธร
ยโสธรนะ ยโสธรลาว
พักก่อนเรื่องโสธร311คนค่ะสวัสดีค่ะ กินเนื้อวัวเขาหมดร้านนั่นแม่ ไม่มีเนื้อวัวค่ะ นะคะไม่มีเนื้อวัวของ ทางร้านบอกเลยว่า เกรดพรีเมียมจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นหมึกเป็นทุกอย่างดูไก่ค่ะไก่แต่ละชิ้นเอาตักมาไก่มาดูซิ
ไม่
ใส่ลงเลย นะคะ
ไปไหม
นี่ค่ะไก่326คนค่ะสวัสดีค่ะ กินวาซาบิโอน20ถ้าว่ามึงโอนจริงนะโอนมาเลย500เดี๋ยวกูกินให้ดูวาซาบิสดๆเลยค่ะ
แม่เขาถามว่าอร่อยเหมือนคั่วแลนไหม
อร่อยกว่าก้อนแลนไหมอร่อยกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าแต่กูไม่เคยกินแลน มึงเอาอะไรมาคั่วแลนก่อนอีดอกเกาหลีที่ไหนคั่วแลนหลายควาย มาห้าม
แม่จิบไวน์นะจิบไวน์โชว์สิ
จิบไวน์เหรอ
จิบไวน์โชว์เลยค่ะ
ติดเราแล้วกัดฟันจิบไวน์แล้วกัดฟัน
332คนกว่าเลยครับ
เขาบอกว่าเต็ม10ไม่หักโอ๊ยเต็ม10หักหมดไม่สลดหักอีก
เต็ม10ไม่อะไรนะไม่หัก
เต็ม10ไม่หักอะไรหายไปแล้วเมื่อกี้
สลดพักก่อนจ้ะเนี่ย
เต็ม10 หักหมดไม่สลดหักอีก
ใช้ออกไปให้ครบพันคนใส่หัวโชว์
เต็ม 10หักหมดไม่สลดหักอีกควาย
เลย
นะคะกูสลดกับมึงอยู่ไหมควาย
เขาบอกว่ากินขั้วแลนโอน2,000
เกาหลีแบบใด
อ่ะเด้อ
คิมลี
คิมดีมากค่ะ นะคะ ว่าอะไรนะ
คิมลีจ้ะ
คิมลี
มันชื่อคิมมาลีแต่ว่าเขาเรียกว่าคิมลี
กินเสร็จแล้วเคี้ยว
เราฟังลีค่ะ
นะคะพักก่อนจ้ะนะคะน้องเฟิร์นก็คือน้องเฟิร์นค่ะมึงดูบ้างค่ะสถานการณ์ค่ะอีดอกนะ
อมแก้วไวโอน30อมแก้วไวโอน30
อมแก้ววายพักก่อนค่ะแต่ว่าอมเคมึงอะได้อยู่นะ
เขาถามว่าผมปลอมหรือผมจริง
ผมจริงค่ะไม่มีผมปลอมกินเลยนะ
กดไปเลยแม่
นี่ค่ะ โคตรอร่อยค่ะ ทุกคนค่ะโคตรอร่อยร้านอาหารเกาหลีเนี่ย323คนค่ะพอดี แม่ปลาลูกเบ๊ะอร่อยไหม อร่อยค่ะปลาลูกเบ๊ะอร่อยตลอดค่ะ มังลีฟันดำกูไม่มีควันดำค่ะกูมีควัน มึงรู้ไหมว่ากูลงดักทองมาแล้วค่ะที่ฟันอีสัตว์ กินแล้วแชร์ด้วยค่ะมึงมาดูกูแล้วแชร์ด้วยค่ะ
เขาบอกว่าชื่อเกาหลีแม่ลีจองเมนลุเมน
ผักก่อนค่ะเรื่องเมนกูไม่ไปก่อน
ลีจองเมนว่ะ
นะคะ ลีตองเมนไม่ไปก่อนค่ะนะคะ
แม่เขาถามว่า หญิงลีกี่พรรษาแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
พักก่อนจากเรื่องพรรษาอีสัตว์นะของกูอ่ะพระพันปีโง่
28แม่ 28อยู่
28
น้องเฟิร์น28
เมื่อกูอ่ะน้องเฟิร์น28มึงเอาอะไรมาพรรษาอีควาย
เขาบอกว่าลูกนี้เหมือนลิซ่าว่ะ
บูเฮบังลีกี่นิ้ว มึงไปถามตัวมึงก่อนว่ากี่นิ้วอีควายนะ แม่มาเดินงานพระแม่ย่าสุโขทัยไหมอยากจะไปอยู่ค่ะ กินอย่างเดียวไม่ขี้เลยนะแม่ พักก่อนมึงให้เกียรติด้วยสถานที่ร้านเขาหรูหรานะคะอีสัตว์นะคะมึงอ่ะเด็กเข้าไปน่ะนะคะกูอ่ะกำลังตั้งพระครรภ์อ่อนอยู่อีสัตว์ ถ้าแม่เป็นสาวเกาหลีแม่ต้องบอกได้ว่ากิมจิมาจากอะไร กิมจิมาจากอะไร
ผักกาดดอง
ฮะ
ผักกาดดอง
พริก กิมจิมาจากผักกาดดอง
เดี๋ยวเอามาให้
ซอสเกาหลี อันนี้ทอดผักกาดดองซอสเกาหลี
ฮะ นะคะผักกาดดองมาจากโซนเกาหลีค่ะส่วนเกาหลีค่ะควาย นะคะ
เขาหมักซอสก่อน เขาหมัก
ผิวเหลืองเหมือนคนเสียใหม่ๆเลยครับ
แรงนะ
แดงไข่สัตว์นะพักก่อนค่ะมึงไม่ต้องมาแกล้ง
แรงนะ
location ร้านมันเหลือง
กูค่ะนะคะกูผู้ดีพอจ้ะ ว่าแต่คนอื่นตัวเองพูดเยี่ยมาก กูไม่เคยพูดเยี่ยค่ะ
แม่เขาบอกว่าพูดภาษาเกาหลีให้เขาฟังหน่อย
นะคะ
อันยอง อันยอง
อันยองซิโย อันยองซิโย
เรียกน้องพนักงาน
พูดภาษาเกาหลีหน่อยใส่ชุดนี้งามนะจ๊ะสาวใต้ชุดเกาหลีแม่หน้าเหมือนผักกาดดอง แม่ได้กับวัวเหรอ วัวมึงสินะคะนี่มึงรู้ไหมว่าชุดนี้นะคะกูนะอุตส่าห์บินมาจากเมืองโซลเลยนะคะเพื่อจะมาทานอาหารเกาหลีที่เนี่ยนะคะที่ทองหล่อซอย6เนี่ยบอกเลยว่า
พี่ชูรี่พี่ชูรี่
เข้ามาเลยค่ะร้านซูรี่อะค่ะนะคะร้านซูรี่คือ มาถึงเจ้าของร้านหนักงามมากนะคะ perfect
หาโรง
ร้านก็นะคะสไตล์แบบลูกคุณหนูค่ะนะคะแล้วออร่าพุ่งมาแต่ไกลเลยนะคะร้านชูรี่นะคะรัชดา ซอย 6ค่ะ
ทองหล่อ
ทองหล่อซอย 6นะคะกูไปเพี้ยน
เขาบอกว่า
อีสัง
จงบอกชื่อดาราเกาหลีที่แม่ชอบ
กิมยองซุน
เออ นะดูถูกไม่ได้นะ
นะ329ท่านกับสวัสดีค่ะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เรามางานของเขาน่ะนะคะเจ้าของร้านน่ะน้องเจสซี่บอกเลยว่า นะนางปังจริงๆค่ะแล้วก็พาไปกินข้าวแบบที่ห้วยขวาง ทุกคนคิดถึงเมรี่ห้วยขวางมากนะคะร้านชุดในตำนานของฉันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาแล้วก็อยากจะไปเจอเมรี่แต่ว่าเวลามัน แต่งหน้าเหมือนกระเทยอีดอกกูชะนี 100% ค่ะมึงเอาอะไรมากระเทยก่อน นะคะ ร้านเราก็ มีหมูไหมคะผมชอบพวกไก่หมึก เขาบอกว่ามีหมูไหมผมชอบพวกไก่หมึก
เจสซี่เหรอ มีค่ะ มีแม่
มีแต่ว่ามันก็แยกค่ะมีไก่มีหมึกมีอะไรก็มีครบอยู่นะทุกคน
มีอาหารทะเลมีหมูมีซีฟู้ด
วันนี้กินอะไรไปบ้างกินแล้วค่ะ แม่ผมเจอแม่ซื้อปลาที่เขียงเนื้อตลาดดินแดง ขอบคุณค่ะ บายดีนะเติร์นบายดีค่ะ แม่เหมือนตัวร้องอารีดังคาบาเร่โชว์เลยค่ะวาย ดักตบพี่ มาค่ะ มาค่ะแม่แต่งมาน้อยมากค่ะวันนี้ จะแต่งแบบไหนก็ให้มีความสุขพวกเธอกันแล้วกันนะคะ แม่ไม่ชอบแต่งหน้าใช่ไหม เริ่มเมาน้ำท่อมแล้วแหล่งดินฟันดี แม่ยิ่งกิน ยิ่งงงเหมือนเกาหลี ฮัลโหลกูไม่รู้จะ ตอบหรือแรงหรือ นะคะ คิดถึงค่ะพี่ปลาสวัสดีค่ะนะคะพี่ปลาตอนนี้น้องเฟิร์นอยู่กรุงเทพนะคะคิดถึงพี่ปลาเหมือนกันนะคะจากพัทลุงนะคะ ที่ร้านมีเนื้อ ที่ร้านมีเนื้อแบบเนสไลท์ไหมคะ
มี
มีค่ะ นะคะแม่สวยเหมือนแจกันเกาหลีค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รีวิวไป
สวยมากค่ะ น้องโพนี่ ไฟไหม้หว่างขา ดับยังแม่ดับแล้วค่ะ นะคะดนตรีลดมากทุกคนค่ะนะคะมาค่ะ
อ่ะแม่ลุกขึ้นเต้นโชว์เลย เออ
เดี๋ยวกูจะแปลงร่างจ้ะ นะคะขอแป๊บหนึ่งโอ้ย
แปลงร่างแล้วเหรอ ถอดข้างหน่อย
กราบสวัสดีค่ะ FC ผู้ติดตามผู้ที่น่ารักทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นก็นะคะ ได้รับเกียรติจากน้องเจสซี่นะคะ มาร้านจูลี่ค่ะนะคะซอย6ทองหล่อเดี๋ยวจะลงไปแดนกันทุกคนค่ะ
จิบไวน์เลยจิบไวน์โชว์เร็ว
อร่อยไหม เปลี่ยนลุคไวเวอร์ลูกนี้สวยเหมือน พักก่อนจ้า
เหมือนอะไรนะ
คอแห้งจิบน้ำท่อมหน่อยแม่ จิบไปแล้วค่ะ จิบไวน์แบบฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนนะคะ มันมากคิงคองหลุด กูไม่ใช่คิงคองค่ะนะคะแต่กูอ่ะคือนะคะผู้ดีสุดจ้ะนะคะ
แม่เขาบอกว่าไม่เอาชุดเมียมาใส่เหรอ
กูไม่มีชุดเมียค่ะชุดกูเองค่ะนะคะ กอริลลาแปลงร่างพักก่อนเรื่องกอริลลาค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
นะคะเพลงก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวกูจะเต้นเลยค่ะขอเพลงรับพี่ไข่นุ้ยหน่อยค่ะ
ทองหล่อนะฮะ
ดนตรีค่ะ
สบายๆจากพวกเรานะฮะ
ดนตรีค่ะ ขอเพลงรับพี่ไข่นุ้ยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูพาลงไปขอ
สวยสับมาก ชุดลูกคุณหนูมากเปลี่ยนชุดแล้ว เหมือน ตามใจก็เอาที่มึงสะดวกค่ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะ นะคะกูกำลังจะไป เลิศเลิศค่ะ ผมชี้ฟูมาก ไม่ไปรีบร้านไม่ค่ะหน้ายั่วโมโหมากที่รัก มาค่ะมาค่ะ นะคะ
จิบไปจิบไปโชว์ แม่เขาถามว่าแม่แต่งลุคไหน
ฮะ
เขาถามว่าแม่แต่งลุคไหน
อะไรนะ
เขาถามว่าแม่แต่งตัวลุคไหน
ลูกสายฝอค่ะ นะคะ สวยสับ ตับพาลาส รักพี่ไข่นุ้ยทุกงาน ไม่ดูสถานที่อีดอก กูอะไรที่กูชอบกูก็บอกไปค่ะนะคะ อยากจะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ว่าค่ะ นะคะ แต่ว่าดนตรีโรแมนติกมากค่ะนะคะ สวยเหมือนไก่ชนเลยคนสวยมากกินสวยกี่โมง ร้องเพลงทีแม่ นะคะมาค่ะนะคะ ทุกคนค่ะเราก็นะคะ มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วก็นะคะสำหรับวันนี้เสียงมันก็ดังแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเต้นกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ พร้อมที่จะไปเต้นแล้วค่ะนะคะ